สวัสดีครับ งานทะเลนะครับ ปืน ยิงปลาใต้น้ำ ชุดงานทะเล ตัวนี้ ไกสแตนเลสแขนเกี่ยวนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ ยางสิบสี่รูสามมิลนะครับ สิบสี่มิลรูสามนะครับ เงี่ยงพับสแตนเลสนะครับ ลงสีให้เงาๆนะครับ สำหรับ น้าน้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อมาทาง คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบ ราคาผมจะแจ้งไว้ตรงโพสต์นะครับ ขอบคุณมากครับ